สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยโคบาลเมืองร้อยเกิน Official นะครับวันนี้ก็จะมาเล่า เรื่องราวนะครับการออกเทรลนะครับที่ผ่านมาให้เพื่อนๆฟังนะครับ ส่วนใหญ่แล้วการออกเทรลนั้นนะครับมาก็จะเจอสิ่งเร้าต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นถุงพลาสติกสถานที่ที่เปลี่ยนไปนะครับ ผู้ขี่นั้นนะครับต้องสังเกตนะครับว่า กรณีที่เราไปตามสถานที่ต่างๆโดยเฉพาะสถานที่ที่แตกต่างหรือที่แปลกใหม่นั้น เราต้องสังเกตว่าม้าของเรานั้น ตื่นกลัวอะไรบ้างนะครับ ที่ประสบการณ์ที่ไปนะครับก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับก็คือ ม้าหยุดกระทันหันนะครับ ขณะที่วิ่งไม่ว่าจะเป็นวิ่ง trot วิ่ง canter นะครับวิ่งขยโยกไปเนี่ย ม้าหยุดกระทันหันแล้วก็หันหลังกลับนะครับ ทำไมถึงเกิดอาการเหล่านี้นะครับ ถ้าผมวิเคราะห์ก็คือเกิดจากการที่ม้านะครับไม่ตื่นกลัวแล้วก็ไม่ไว้ใจ ในสิ่งที่ตรงหน้าที่จะไปนะครับม้าก็จะทำการหยุด นะครับสำหรับวิธีการแก้ไขนะครับ ก็ผมใช้วิธีการแก้ไขก็คือนะครับการดึงสมาธิม้าให้มาอยู่กับผู้ขี่มากที่สุด การดึงสมาธิม้านั้นนะครับผมสอนม้าโดย ก็คือนะครับเวลาเขาหยุดทันทีนะครับให้เราทำการถอยหลังนะครับซึ่งการถอยหลังม้านะครับเราควรเตรียมม้าในวงก่อน ถอยหลังนะครับผมจะถอยประมาณสัก19นะครับ แล้วก็หย่อนสายบังเหียนแล้วก็เตือนที่น่องเพื่อให้ม้าขยับไปข้างหน้านะครับ ถ้าม้ายังไม่ไปให้เราทำอีกนะครับ แล้วก็ขอให้ม้าไปนะครับโดยหย่อนสายบังเหียนเตือนที่น่องนะครับเมื่อเขาไปในทิศทางที่เราต้องการแล้วนะครับ ให้เราผ่อนคลายคือหย่อนสายบังเหียน แล้วก็นะครับคลายน่องลงนะครับม้าก็จะไป ในทิศทางที่เราต้องการ สำหรับการออกเทรลนั้นนะครับถ้าม้าไม่เชื่อฟังเราแล้วย่อมจะอาจจะเกิด อันตรายได้นะครับไม่ว่าจะเป็นม้า วิ่งไปในทิศทางที่เราไม่ต้องการนะครับปกติม้าที่กลัว ม้าจะทำการนะครับหยุดแล้วก็ วิ่งหนีจากสิ่งที่กลัวให้ไกลที่สุดอันนั้นคือพฤติกรรมม้านะครับปกติม้าเป็นสัตว์ที่แวดระวังภัยสูงนะครับ แล้วก็เมื่อม้าทำอย่างนั้นแล้วนะครับก็อาจจะทำให้ ผู้ขี่ม้านั้นตกจากหลังม้าได้เป็นสิ่งที่เราต้องเฝ้าระวังนะครับเมื่อเราไปสถานที่ต่างๆนะครับให้เราไปช้าๆก่อนนะครับอย่าพยายาม ขี่เร็วจนเกินไปเพราะว่าถ้าเราร่วงจากบนหลังม้าแล้วนั้นนะครับ คนขี่หรือม้าเองก็อาจจะได้รับบาดเจ็บ นะครับตามมาได้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆโดยสรุปแล้วนะครับ การฝึกม้าให้ลดความไวต่อสิ่งกระตุ้นนะครับ เราควรทำภาคพื้นดินให้แน่นก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เชือก การใช้แส้นะครับ การใช้เสียงอะไรต่างๆ เพื่อทำให้ม้าเกิดความเคยชิน สถานที่นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ออกเทรลนะครับ ส่วนใหญ่แล้วทางออกเทรลนั้น มักจะขี่บริเวณที่เดิมซ้ำๆนะครับ ม้า มักจะจำสถานที่นั้นได้ ม้ามีความสามารถพิเศษนะครับ สามารถจดจำสถานที่นะครับ วัตถุนะครับ ได้ระยะเวลาเป็นหลายปีเลยทีเดียว ถ้าเรายิ่งออกเทรลม้าบ่อย เท่าไหร่นะครับ ม้าก็จะมีความเคยชินกับสถานที่เหล่านั้นมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้เกิดอาการตื่นกลัวนั้นลดลง โดยสรุปคอนเทนต์นี้นะครับ ม้านะครับที่โคบาลพาไปเทรลนะครับ ก็จะมีพฤติกรรมที่นะครับหยุดกระทันหันในสิ่งที่กลัวนะครับ แล้วก็พยายามที่จะหันหน้าหนีนะครับ ในทิศทางที่กลัวนะครับ วิธีการแก้ไขก็คือเราดึงสมาธิม้านะครับ ผมใช้วิธีการถอยหลังนะครับ ประมาณสัก10ก้าวหรือยาวมากขึ้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็หย่อนสายบังเหียนนะครับ เชิดหน้าไปในทิศทางที่เราต้องการนะครับ พอเราหย่อนสายบังเหียนเสร็จนะครับ เราเตือนที่น่องนะครับ เมื่อม้าขยับแล้วนะครับ ให้เราคลายน่องลงนะครับ ม้าก็จะสามารถที่จะไปตามทิศทางที่เราต้องการได้นะครับ อีกประการหนึ่งนะครับในสิ่งที่เราระมัดระวังนะครับ โดยเฉพาะทางคอนกรีตนั้นอันตรายมากๆนะครับ โดยที่เราถ้ามันม้าที่วางเกือก อาจจะเสี่ยงต่อการลื่นนะครับ ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นทางคอนกรีตผมแนะนำให้ควรเดินหรือ trot นะครับ trot สั้นๆ trot ช้าๆนะครับ เพราะว่าบางทีม้าอาจจะลื่น อาจจะทำให้ม้าได้รับบาดเจ็บ หรือผู้ขี่ได้รับบาดเจ็บจากการร่วงจากหลังม้าได้สำหรับวันนี้นะครับ โคบาลเมืองร้อยเกิน Official นะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังเพียงเท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับ กรุณากดไลค์ กด Subscribe ให้กับโคบาลเมืองร้อยเกิน Official ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ